นี่ค่ะเรามาถึงสวนผักแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายกับคะน้าของบ้านเราเลยนะคะ ส้มนะคะ ภาษาตุรกีเขาก็จะเรียกว่ามันดาลิน่านะคะ นี่ โอ้สวยงามมากเลย นี่ก็คือบ้านน้านะคะ เกาลัดสวยงามมากทุกคน ยารินชิมแล้วนะคะ หวานอร่อยมากค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ยาเรนก็จะพาทุกคนนะคะ มาเปิดคลิปที่บนภูเขานะคะ ยาเรนนะคะ มาอยู่ที่บ้านของญาตินะคะ ก็คือคุณน้านะคะ บ้านก็จะอยู่ขึ้นมาบนภูเขาหน่อยนะคะ ยาเรนเคยพามาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายวิดีโอเยอะเนาะครั้งก่อนวันนี้ก็เลยจะมา แชร์นะคะ ก็จะพูดไปหอบไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเดินเหนื่อยนะทุกคน ไปค่ะไปดูบรรยากาศกันนะคะ เห็นภูเขาไหมคะสวยงามนะ แดดตอนเช้าๆนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปนะคะ ตอนนี้ลงมาด้านล่างแล้วนะคะ นี่มาดูดอกไม้อันนี้นะคะ ดอกไม้ตัวนี้หอมมากค่ะทุกคน เป็นดอกไม้ที่พ่อปู่ของยาเรนชอบมากนะคะ นี่ เดี๋ยวยาเรนพาไปดูสวนผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะทุกคน ภูเขาทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ วิถีชาวชนบทนะคะ เดี๋ยวไปดูผักกันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เรามาถึงสวนผักแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายกับคะน้าของบ้านเราเลยนะคะ เห็นไหม ที่นี่เขาจะเรียกว่าลาฮาน่านะคะ นี่ เขียวสวยงามมากทุกคน มันจะมี รู้สึกว่าพันธุ์มันจะคล้ายๆกับผักแคลนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม สวยงามมาก อันนี้คือน้าเป็นคนปลูกนะคะน้าสะใภ้ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่มันโตแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ผักสลัดสวยมากทุกคน เดี๋ยวยาเรนนะคะ จะมาเก็บนะคะ เอาไปทำอันนี้ดีไหมทุกคน น้ำจิ้มกินกับไอ้นึ่งปลาเนาะ สวยงามมาก ฝั่งนู้นก็มีทุกคน อันนี้นะคะ ภาษาตุรกีเขาก็จะเรียกว่ามารูนนะคะ ผักสลัดนะคะ มาดู ด้านล่างนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นผักอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยาเลนจำชื่อไม่ได้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวยาเลนขึ้นชื่อให้นะ มันชื่อว่าอะไรนะ ผักตัวนี้ยาเลนก็ชอบนะคะ นี่มีส้มด้วยทุกคน ส้มอันนี้ต้นเล็กมากทุกคน นี่ ส้มนะคะ ภาษาตุรกีเขาก็จะเรียกว่ามันดาลิน่านะคะ นี่ เห็นไหมคะ อู้ฝั่งนั้นสวยมาก เดี๋ยวยาเรนจะขอตัวไปเก็บ ส้มกันนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนฝั่งนี้เป็นสวนส้มนะคะ ด้านล่างเป็นถนนเนาะมีสวนผักเช่นกันนะคะตรงนั้นเป็นข้าวโพดนะ นี่ ตรงนี้เป็นช่วงตีนเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเริ่มปลูกผักตัวใหม่นะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีไหมคะทุกคนดูสิภูเขา ยาเรนชอบมากเลยค่ะ ทุกคนวิถีชาวชนบทนะคะทุกคน ปลูกผักนะคะ ทานเองเนาะ โอ้ยสวยงามมากเลย นี่ก็คือบ้านน้านะคะ ที่บ้านก็ยังใช้เตาเผาอยู่นะคะทุกคน สำหรับทำความร้อนช่วงหน้าหนาวนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นฟืนนะ เมลิซา เมลิซา ลูกสาวนะคะโนโนโนเมลิซา ne yapıyorsun? <laughs> มูเชียกำลังกินกล้วยอยู่นะคะ ไปค่ะขึ้นบ้านกันดีกว่าเนาะ อันนี้คือด้านในของบ้านนะคะ ทุกคนยาเรนจะ พาดูนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะจะเป็นห้องของคุณน้านะคะ ยาเรนจะไม่เปิดเข้าไปด้านในเนาะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ทุกคนมานั่งเล่นพูดคุยกันได้นะคะ มีทีวีนะคะ ทีวีรุ่นเก่านะคะ น่ารักเชียว <laughs> เห็นไหมคะ มีดอกไม้นะคะ ทุกคน นี่ ฝั่งทางนี้เป็นทางเดินตรงเข้าไปสุดนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซ้ายมือห้องน้ำขวามือก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีตู้เย็นนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวจะมานั่งตรงห้องนี้เป็นหลักนะคะว่าจะมีเตาเผาตรงนี้นะคะทำให้อุ่นขึ้นนะคะทุกคนนี่เป็นเตาเผาแบบ โบราณแล้วนะคะ ที่เขาใช้กันมานานแล้วนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ ชาก็จะเอามาต้มตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ เมลิซ่า ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ยายจะนอนห้องนั้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะน้าสะใภ้กำลังเก็บครัวอยู่นะคะ นี่ ห้องครัวนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะแม่ย่ายาเรนจะนอนห้องนั้นนะคะ นี่ ตรงออกไปทางนั้นก็คือระเบียงบ้านนะคะ ทางที่ยาเรนเข้ามานะคะ ไปกันค่ะ ไป นี่ ระเบียงบ้านนะคะ วิวดีมาก วันนี้อากาศดีมาก นี่นะคะ แม่ย่านะคะ สามีแล้วก็ คุณนานะคะ
En son haber diyorum, en son haber oraya gelmiyor. Başka şeyler geliyor oraya.
Nereye? Anda en son haber işte.
Başka şey yazıyor, orada başka şey geliyor.
Ya açtığında reklam çıkabilir, reklam. Belki reklam çarpı işaretine bak.
Efendim anneciğim,
Ha buralarda bir yerde çarpı mesela.
oynuyor musun? เมซ่ากำลัง เล่นอยู่นะคะ
Nerede en son haber sende?
<laughs> ดูสิ
Şurada.
นี่ค่ะมาดูชาวบ้านนะคะ ผู้หญิงแข็งแรงมากนะคะ ชาวชนบทนะคะ แบกของแบบว่าดูสิคะขนาดใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่เบาๆนะคะนั่น
Kızım.
Kestane
Hem de çok güzel kestane.
Kestane ก็คือเกาลัดนะคะ ฝั่งนี้ เตานะคะ
Hepsini teker teker seçtim kız.
เตาก็จุดแล้วเรียบร้อยนะคะ บ้านก็จะเริ่มอุ่นแล้วนะคะ นี่ทุกคนมาดูเกาลัดนะคะ โอ้ นี่ เกาลัดสวยงามมากทุกคน ยาลินชิมไปแล้วนะคะ หวานอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟกันนะคะ แม่กับน้าสะใภ้กำลังทำอาหารอยู่นะคะ นี่มาดูคอปเต้ของเรานะคะ เห็นไหมกำลังจะสุกแล้วนะคะ ด้านบนก็จะเป็นพวกซุปแล้วก็ข้าวนะคะ ทุกคน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารของเรานะคะ เดี๋ยวยาเดี๋ยวจะขอตัวไปทานอาหารก่อนนะ